ครับผม สิพามาเบิ่งหมายส่อนนะครับ พาเบิ่งหมายส่อนมันอยู่ แต่ว่าลมแฮง ลมแฮงครับ อากาศก็เย็นๆ ครับผม ตอนนี้ประมาณ 2-3 องศานะครับเนาะ แต่ว่าน้ำแข็งละลายแล้วครับผม ครับ พอส่อนได้นะครับ หมายครับผม ของเฮาสิลงส่อนนะครับ เป็นท่อนะครับเนาะ ท่อเริ่มส่อนในท่อนี่แหละ ลงส่อนในท่อนี่ครับ นี่ครับ สองปล่องครับผมเนาะ ส่อนไปส่อนมานั่นวะ ส่อนไปส่อนมาในท่อนะครับ สองท่อนี่ครับ นี่ก็หนองใหญ่ครับ หนองใหญ่คือเลิกครับผม บ่กล้าลงนะครับผมเนาะ น้ำมันเลิกนะฮะ นี่ส่อนนี่นะครับ นี่อาวุธส่อนกุ้งเนาะ ดัง ดัง มาดังส่อนเนาะ มาแต่บ้าน นี่แหละ ซื้อมาแต่บ้านนะครับเนี่ย ดัง ครับผม เอาเบิ่งกัน เป็นได ผลงานสิออกมาจั่งใดนะครับ นะครับ บัดนี้ ลงเลยครับ บัดนี้ครับ มาเบิ่งผลงาน เฮาสิมาส่อนมานี่ สิได้บ่ ฮึบ ต้องย่างก่อนอ้วน มึงย่างก่อน ย่างไปเฉียงๆ ไป เออ ไป นี่แหละ ตัวย่างก่อน เออ ไป นะครับผม นี่แหละ ลอดใต้ท่อนี่นะเฮา เป็นไง อู้ ฮะ น้ำก็เย็นอยู่เด้อครับ แต่ใส่สุดเด้อนี่ แต่ขนาดใส่อันรองเท้ากันน้ำกันหยังเขาอะนะ เย็นเนาะ มัน
ปลาแล่นตามตีนตึ้งๆๆ เลย
โอ้ มีหอดปลาเดินว่า เรียกว่า หอดปลาแล่นตำตึ้งๆๆๆ เลยนะ
เลิกได้ช่วงนี้ไหม
ฮะ
เลิกเลย
บ่เลิกเหรอ
ไปยังไงวะ
ลงเหรอ เอาขึ้นมา เอาขึ้น ยกขึ้นมั้ง เอา นี่ ต้องมีล่ะ นี่ โอ้ กุ้งก็ เอาขึ้นนะ เอาคือบ่ยกขึ้นวะ ยกขึ้นบ่อ้วน นี่ไปเที่ยวออกบ่ ไปเพิ่มให้ต้องแน่อ้วน นะครับ ผลงาน กุ้งกับนี่เป็นกุ้งน้อย กุ้งหยัง เอ้ย เอ้ย เอาพี่ เอาพี่ เอาไปทางพุ่นก็ได้ครับไป จะไปสอนมาแต่ทางพุ่นพี่เขา เดี๋ยวสิไปซิดนะกัน เพราะน้ำมันไหลนะครับเนาะ น้ำมันไหลไปทางพุ่น นี่น้ำมันไหลไปทางพุ่นนะครับเนาะห้องก็สิไปสอนดักมาทางพุ่นถ้าเอาสอนทวนน้ำมาครับเสียเขาสอนลองไปน้ำมันก็ นั่นครับซ้ำพริกด่างออกก็ซื้อนะครับกุ้งน้อยนะครับหลายคนโอ้ร้อยเห็นหอดโตไหม กุ้งน้อยไหม เห็นหอดร้อย เป็นกุ้งน้อยกุ้งบ่ทันใหญ่นะครับผมเนาะ กุ้งบ่ทันใหญ่ เอาซิก่อนวัน มาซิกัน ก็ได้ซิดด่างอยู่
แข็งเบิดแล้ว
แข็งยังยีกโอ้ย
ทั้งไหน
จักเหลียวเจ้าหุ่มเสกันรถ เอาขึ้นมาทั้งหมดกันใหญ่จับมั้ง <laughs> แล้วซิดท่อนๆกันเลย นี่ครับนี่ครับโอ้เป็นก้อนเลยครับผม
เออมันตัวน้อยแฮง
นี่ครับกับบ่น้อยกับผสมกันนะครับ นี่ครับผม
สวยมากเลย
เป็นก้อนเลยครับนี่ครับ นี่ฮะ กุ้งนะครับกุ้ง
โอ้มือสั่น
หนาวครับหนาวหมอหนึ่ง มือสั่นทุดๆว่าสั่นว่า
มือแข็งแล้วเนี่ย
พวกนี้ มือผมครับผมมือแข็งเบิดแล้วครับแดงจึงครึ่งอยู่มือ <laughs> เอาตักไป นี่ได้ถ้วยหนึงครับได้ถ้วยหนึง ถ้วยหนึงครับถ้วยหนึงเอา เอาลองเบิ่ง
ติดปากติดแขว
ไปครับนี่ซ่อนทวนไปทางพุ่นบ่ใส่
เก็บยาว
สอนทวนไปทางพุ่นครับนี่ อ่ะผมต้องไปก่อนครับผม เพราะว่าหมอหนึ่ง
แค่ขากับเขาฟังคุณได้
ย่านหมอหนึ่งย่านน้ำครับ ผมต้องไปก่อนนะครับ
เปียกแล้วเนี่ย
ใส่ เออไปทางพุ่นทางพุ่นหน่อย ปุ๊บ โอ้ ไอ้พัดก็มาดิ เอา นี่ผมสิเป็นผู้มาก่อนเนาะเนาะ เออนะครับส่วนมากเพราะมันด่างมันกว้างกว่าทอนะครับเนาะ ด่างมันกว้างกว่าทอเข้าไป พูดถึงกับ ยางน้ำก้นนะครับ ไอ้ระยะมันพอดีนะ นี่ครับผม ยังอยู่ในท่อที่ลมมันพัดผ่านท่อพร้อมนะครับมันเย็น เย็นลมพัดผ่านท่อพร้อมนะครับอาจจะเสียงดังได้หน่อยเนาะ เสียงลมเสียงอย่างมากนะครับ
นี่บอกได้เหรอ พามึงมาเฮ็ด
นี่เป็นอะไรครับ สิออกปากท่อนะครับ สวัสดีครับ เต็มอยู่นี่ กุ้งน้อยวะ เอายกมาดิ ปึ๊บ เอาจับจังหวัด บัดนี้สิไล่ นี่สิไล่เบิ่งนะครับ น้องจิ โอ้ย มีแต่กุ้งบ่ใหญ่ครับ มึงจับไปทางนั้นน่ะ กุ้งบ่ใหญ่ครับ มีแต่กุ้งน้อยครับผม อีกจะประมาณจักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ
กุ้งเลี้ยงกุ้งปล่อย
ครับ นี่เขาเอิ้นว่ากุ้งฝอย
เอาขี้ตือมาก่อน
นี่ครับผม โอ้ เป็นตัวใหญ่นี่หลายๆ เอาท่อนมามุมเดียวนี่เปิ้น
ท่อนมาใส่
นี่ เอากลางก็ได้ เพราะว่าสิเอานั่นตักออก เออ นะ ท่อนมากลางๆ ก็ได้ กับมาท่อนมามุมเดียวนี่ โอ้ย หลายอยู่ครับ แต่ผมนี่เป็นแต่กุ้งน้อยครับ กุ้งประมาณ ได้ประมาณจักอาทิตย์กว่า กุ้งหัวแตกออกครับผม พูด นี่พูดนะ เออ พูดนะ
โอ้ ไป ขึ้นไป
รุ่นลอดตาครับผม
ขึ้นแล้วบ่นี่ ขึ้นแล้ว
ฮะ เอาไปท่อพุ่นมานี่
โอ้ย
เดี๋ยว จังได๋อะ
กำจังซี่ขึ้นเลยบ่
บ่แล้วนี่ก็ได้ มันปองออกไปเทบึ้มลงพุ่น นี่ โอ้ ก็มีหน่อยผสมใหญ่เนาะครับผม เนี่ยครับ มีหน่อยผสมใหญ่นะครับเนาะ สองเที่ยไปกลับครับผม โอ้ ไป ไปลุ้นพุ่น ไปลุ้นท่ออีกท่อต่อไป ทางพุ่นนะครับเนาะ คันเฮาได้ตัวน้อยหลายทางนี่ เฮาก็สิลองไป สิมีอีกหม่องหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเฮาถิ่มแจ็คกี้ไว้นี่แหละ เฮาขับรถไปโลด
ไปครับผม ไปท่อพุ่นบาดนี่ สิเป็นได จั่งไปว่ากัน นะครับ พู้นแล้วครับ อีกท่อหนึ่งพู้นอยู่ ฟังพู้นนะครับเนาะ ท่อหนึ่งนะครับ ท่อที่สองนะครับ ท่อที่สอง มาเบิ่งท่อที่สองมาที่นี่ เป็นได คือกันครับผม ลักษณะเดียวกัน แต่ว่าท่อนี่สิเป็นจั่งใดก็บ่รู้นะครับเนาะ ปึ๊บ โอ้ นั่น โอ้ หนาวครับ หนาว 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 กูต้องไปก่อนบ่เนี่ย กูต้องไปก่อนคือเก่าบ่ มึงก็ไปก่อนก็ได้ ลงไปก่อนก็ได้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวกูต้องไปก่อน เพราะว่าคันกูสิไปทางนั้นมันสิลงน้ำเลิกอยู่แล้ว มึงก็ลงไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนทางใน
บ่ ไปโลดไป
นี่ เอาถือออกมาเถอะ จึ๊บ นากุ้ง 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 นากุ้งแล้วครับ ฮะ ของหยัง เอาดึงขึ้นมาเลย ปึ๊บ ตึ๊บ โอ้ย ตัวใหญ่เลยทางนี้ ได้หน่อยดิ เอา สิไล่ไปทางพุ่นมาเลย ไล่ไปทางนี้นิด โอ้ย กระไดอยู่ครับผม นี่ มาน่ะ หลาย มาน่ะ เอ๊ะ
ปล่อยซะเป็นหยัง
เอาไปอีกก่อน หามันบ่ได้ เอาครับ เอา ท่อนี่เขาก็ใหญ่ท่อ เอ๊ะ ดีแล้ว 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 ไป เอา เหยียบก่อน โอ้ ดึงกึม เอาเยอะ เวลามากมา เขาจะมาลองซิดปลากดอยู่นี่ครับ ต่อไป โอ้ย เบิ่งตัวกุ้งลอยกับซ้ำเก่าครับผม <laughs> กุ้งลอยกับซ้ำเก่านะครับ
โอ้ ฟังนี่แม่
มันมาขอนอยู่นี่เนาะ มันเป็นก้นอยู่นี่เด้ เอาซิดไป
นี่เด้อ เครื่องออกแล้ว
เอา โอ้ย พันเดิมครับผม
เดี๋ยวเอากิน
เอา แม่นบ่นะ นี่ อันตัวใหญ่นี่เต็มกล่องโฟมหรอกวะ <laughs> ทรงตรงบ่ ทรงตรงกว่าเก่าเลยเนาะ
อันนี้อ้ายมัน
เป็นได้แต่รุ่นนี้เนาะครับเนี่ย ได้แต่รุ่นนี้พอดีเลยนี่
รุ่นยัดใส่ปาก
กำลังงาม
ว่าแล้ว
กำลังงามเลยรุ่นนี้ เพราะว่าก็ อู้ แต่ว่าก็ชุดนี้ก็ทรงงามอยู่ครับเนาะ ท่อน้อย ตัวนี้ท่อน้อย ท่อน้อย โอ้ โอ้ แม่น ท่อน้อยปะนะ ตัวน้อย ท่อนี้เนาะ เอ้ย โอ้ พันกันไปทั่วเลย ไป ขึ้นไปเบิ่งเฮาบัดนี้ สองท่อร่วมกันแล้ว เตรียมกองโฟมแล้ว ซั่นว่า <laughs> เตรียมกองโฟมแล้ว มีแต่ลูกมัน แต่ลูกกุ้ง โอ้ย มีแต่ลูกกุ้ง ลูกกุ้ง พู้นน่ะ เอ๊ะ แต่ว่าชุดนี้ทรงตัวตรงอยู่ครับ ชุดนี้ทรงตัวตรงแล้วเนาะ ทรงตัวไคแน่ โอ้ หม่องนี้ทรงไคแน่เนี่ยจักหน่อย มันถือว่า นี่ ทรงเป็นตัวอยู่นี่ เอา ทรงเป็นตัวนะครับ แล้วมันสิย้ายไปพุ่นบัดนี้ สองท่อนี่เขาก็ลองแล้วว่ามันน้อยอยู่ แต่กันส่อนอีกก็สิได้อีกอยู่ครับ แต่มันตัวน้อยไหมครับเนาะ ตัวน้อยเขาก็สิอ้ายท่อ ไปเบิ่งหามันท่ออื่นตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ติดตามกันไปต่อครับผม ท่ออื่นสิใส่ใหญ่ใส่น้อย คือซ้ำกัน คือจังไดนะครับผม ไป เอา ต่อไป ครับผม เพราะว่ามาท่อนี่บ่มีน้ำเนาะครับ น้ำบ่ล้นนะครับเนาะ น้ำบ่ล้น แต่บัดทีนี้เฮามาพ้อแนวหนึ่งนะครับ มาพ้อแนวหนึ่ง หมอมาแต่ไสบุนี่ เบิ่ง บืนมาแต่ไสบุนี่ โอ้ เสียงเป็นของๆ นะครับเนาะ นี่มันบืนนี่นะครับ นี่ ปลาอีหยังบุนี่ บ้านเฮาสิว่าปลาตีนบ่ คือจั่งปลาตีนนะครับเนาะ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับเนาะ บ่ทันเน่าครับ สิเอาอยู่ครับ เอาอยู่ มันหัวแต่ตายนะฮะ หัวแต่ตาย หัวแต่ตายครับ สิเอาอยู่ เอาอยู่ ว่างามๆ ครับนี่ ก็งามอยู่เด้อครับเนาะ งามอยู่ งาม งามอยู่ ตัวน้อยขึ้นมาบ่ได้ครับ ตัวใหญ่มันเด้งขึ้นมา ตัวน้อยอยู่ข้างล่าง
เรียกกับปิด
มันก็เลยเป็นเงาๆ
ให้สังเกตเบิ่งกุ้งนะครับ บ่แม่นสังเกตเบิ่งแหวนเมื่อกี้นี่ <laughs> ครับผม เอา ถือว่าก็ได้อยู่ครับเนาะ มื้อนี้ ถือว่าได้อยู่ ก็ได้อยู่ครับเนาะ แต่มันรุ่นจักสิได้ลงบ่ได้ลง ตัวใหญ่น้ำเลิกก็ได้ <laughs> เริ่มถอดใจแล้ว หมอหนึ่งหนาว หนาวเริ่มถอดใจแล้วเนาะ เอา จังเบิ่งกันครับผม ฮะ รอบสอง ท่อที่สอง รอบสองครับบัดนี้ เมื่อกี้ได้หลายครับ อยู่ท่อนี่โตงามอยู่ เมื่อกี้นี่ งวดที่มาสอนที่แรกอะ เขาถ่าเวลาเนี่ยจังหน่อย แต่ที่แน่ๆ ก็พอได้กินแล้วครับเนาะ ได้หลายแล้วเนาะ เขาก็แต่ว่าเขามาลองมืออีก มันหนาวครับ เพื่อได้ไปแช่ไว้ แช่ เขาแช่เย็นๆ ไว้ ตำแจ่วเขา แช่ยามเขาสินั่น เขาไปฟิตไว้ ยามนั้นเขาก็ออกมาตำแจ่วได้คือเก่าครับ เพราะมันหนาว ลงโดดๆ จะได้มาลงเทื่อหนึ่ง เอาท่อนี้ก่อนเป็นก่อนเนาะ เอ๊ะ ท่อแรกนี่ก่อนเนาะ เอ๊ะ เอาครับ เบิ่งครับ ลมนะ สังเกตเบิ่งลมนะ ตีน้ำตุ้มต้อมตุ้มต้อม มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่ เสียงสิดังแน่หน่อยนะครับเนาะ เสียงลมเสียงหยัง เอา รอบสอง รอบสอง เอาท่อนี้ก่อน เอา ขึ้นเบิ่งดูก่อน ปึ๊บ นี่เลย นักหยัง นักขี้ดิน <laughs> นักขี้ดิน เอา ขึ้นเลย เมาขึ้นบ่ เอา นั่นเลย โอ้ ทรงมันตัวตรงทางนี่ นั่นเห็นว่าอยู่ ว่ามันตัวนี้มันตัวใหญ่เด้ โอ้ เหี้ย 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 เอาลงน้ำ ลงน้ำ
ลงเนี่ยครับ
อันนี้มันตัวใหญ่ครับเนาะ ทรงตัวใหญ่กว่าอยู่ทางพุ่นอยู่เนาะ เห็นไหม ตรงตัวตรงกว่ากันครับ ตัวใหญ่กว่ากันหมดเลย นี่ แต่ว่ารอบสองครับมันหน่อยครับ สอนยามมื้อคืนนี่มันได้หลายนะครับเนาะ ยามมื้อคืนนี่มันตาแดงกึ้งเลยนะข้างในนี่ แต่หนาวครับ มาบ่ไหวหรอก
แต่นี่ก็หนาว
เออ แต่นี่ก็พอแห้งแล้ว แต่นี่ก็คักแล้วครับ สิมาฮอดยามมื้อคืนนี่ โอ้ย เอ้า ก็ถือว่ามีโตอยู่ครับ ก็ได้อยู่ เอา ได้ก้อยหนึ่งครับ ก้อยน้อยหนึ่งเนี่ย ส่ำนี่ก็ได้
ก็สอนไปแล้วมันบ่
เออ
ไปสั่นเชียว
เอา เอา
อีกเที่ยหนึงอีกเที่ยหนึง
บ่แม่นจะไปพลิกขึ้น
เอา
อันนี้รอบสองนะครับเนาะ รอบสองกล้องใหม่ กล้องนั่นเต็ม นี่ครับ รอบสองกล้องใหม่ครับ
ตัวนี้
เออ ส่งตัวตรงอยู่แต่ว่าขีดดินก็ไหล <laughs> ลองบ่อ้วน
ลอง ลอง
ไป
อันไหน
เออ
เอ้ย อย่าลองดู
ฮะ ลอง ลองเบิ่งหนองใหญ่เบิ่งเฮา โอ้ ลึก โอ้ บ่ได้หรอกครับผม
ไปอีก
บ่ได้ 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 ลงบ่ได้ มันเขาสั่งก็จะแหะฟัง เออ บ่ได้
ฮะ
บ่ได้ แต่ลงซ้ำนี่ก็พอซ้ำนี่แล้ว ฮะ หม่องใด แต่ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่แล้ว มันสิลงได้
อยู่นี่มันเลิกก็ซื้อไปบ่หันเพื่อนเด้
อย่าเว้า
ไปยังไป
บ่ได้ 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 บ่ได้
ลาก ลาก
เอาเก็บแล้วครับเนาะ เก็บ เก็บครับผม พอแล้วครับ พอได้กินแล้ว เอาอีกบัดนี้ก็สิล้างด่างกลับบ้านต่อตัวบาดนี้ เปิดภารกิจแล้วครับเนาะ ครับผม คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะ หนาว หนาว หนาวบ่ไหวครับผม ขอไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนนั่นนะครับ บ่ไหว มือเย็นแฮงครับผม ปิดคลิปเพียงนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บ่ไหว ขอพี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพราะสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงนี้ สวัสดีครับ